โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าการ์ดใหม่กันนะครับก็คือเจ้าแม่มดจิ้งจอกขาวนั่นเองนะครับผมหลายๆคนนะครับบอกว่ามันไม่โหดอะไรอย่างเงี้ยคือเราอย่าเอาไปเทียบพวกการ์ดที่แบบมันเป็นหมื่นนะเว้ยที่แบบเราหากันยากๆอ่ะคือเราจะไปเทียบกับพวกนั้นมันคือมันไม่ได้นะเอาจริงๆแล้วอ่ะ ทุกคนเข้าใจคำว่าการ์ดการันตีไหมถ้าจริงๆนะเว้ยถ้าการ์ดการันตีอ่ะมันโหดเท่าพวกนั้นเนี่ย หลายๆคนน่ะไม่ต้องทำกันแล้วพวกที่การ์ดเป็นหมื่นมารอทำเอาการันตีดีกว่า 4,500 บางทีแม่งปิดน้อยกว่าด้วยซ้ำ นี่ครับ 2,000 3,000 เอาจริงๆผมว่าการ์ดนี้มันก็คุ้มราคาของมันนะมันก็ดูโหดสมราคากับมันนะเอาจริงๆตอนคุณหาเดวิลซินคุณหมดไปเท่าไหร่ หมดไปเกือบหมื่นเหมือนกันนะ 7-8 พันเนี่ยโอกาสเนี้ยผม แบบว่าให้แบบสูสีเดวิลซินเลยนะครับแบบความสามารถในความเก่งเนี่ยผมคิดว่าเท่ากันเลยนะครับถ้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเพิ่ม 10% น่ะแม่งดูโหดกว่าเดวิลซินอีกเนี่ยครับเอาจริงๆแล้วการ์ดเนี้ยเนี่ยครับคือมันเสียดายที่มันนั่นแหละบัตรเชิญมันเพิ่มทีละ 5% อ่ะมันดูน้อยไปนิดนึงอ่ะผมว่าติดแค่ตรงเดียวถ้าเพิ่มทีละ 10% เนี่ยคือแม่งการ์ดนี้แบบคือแม่ง ครบจริงๆอ่ะนะครับในแบบว่าที่มันเป็นการ์ดการันตีอ่ะนะครับ ราคานี้ผมว่าโอเคนะไม่ได้เหมือนพวกการันตีมาแต่ก่อนแบบไก่กาอะไรเล่อะไรก็ไม่รู้แบบยำ skill มามั่วซั่วอะไรก็ไม่รู้แต่อันเนี้ยรู้สึกว่าทำ skill มาเข้ากันดีอะไรประมาณเนี้ยนะครับรู้สึกว่าทำ skill มาลงตัวดีนี่ครับผมถือว่าใช้ได้เลยนี่ครับส่วน skill ของเจ้าแม่มดจิ้งจอกขาวนี้นะครับก็คือ skill หนึ่งเนี่ยเป็นเมื่อเริ่มต้น turn นะครับได้รับเงินคืน 45% ของค่าก่อสร้างทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark นะครับโอกาส 50% นะครับสร้าง landmark เพิ่มนะครับก็คือ landmark ผุดนั่นเองนะครับส่วน skill ที่2นะครับเป็นบัตรเชิญนะครับ 50% นะครับเมื่อไม่แสดงผลเพิ่มทีละ 5% นะครับแล้วก็มี skill อีก skill หนึ่งก็คือเป็น skill บอลทองนะครับแต่เปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่าอยู่ ของบอลทองอยู่นะครับบอลทองจะ 55 นะครับส่วน skill ของอันเนี้ยจะ 45% นะครับโอเคเนาะแล้วก็ buff เป็นโอกาส 70% นะครับทอยหน้าหลังแล้วก็เตะฝ่ายตรงข้าม 100% นะถ้า skill เตะไอไปหน้าหลังออกนะครับถือว่า buff แม่งโคตรโหดเลย เนี่ยครับส่วนจี้นะครับผมมาประมาณ นี้ละกันนะครับก็คือหมวกนะครับกำแพงเหล็กนะครับแล้วก็อุปกรณ์ซูเปอร์เรือโจรสลัดนั่นเองนี่ครับแล้วก็เป็นกับดัก spy นะครับแล้วก็เป็นจี้แกนแม่เหล็กกักขังนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันก็โหดดีนะ นะครับ ไปกันเลยไปกันเลยหรือจริงๆคนก็ รอตัวโหดก็ได้นะครับจริงๆพวกนี้หามาก็ไม่ค่อยได้เล่นเอามาได้ขำๆในห้องธรรมดาได้อยู่ เนี่ยครับแต่ทุกวันนี้ก็เล่นแต่ห้องกันธรรมดากันอยู่แล้วปะ เอาจริงๆนะครับ อ่ะ เจอกับดาร์คฮันแชยองนี่ครับ skill หน้าหลังออกนะครับจะไปไหนดีไปหน้าหรือไปหลังเอาไปหน้าละกันนะครับผม มันอาจจะดังแรงเกินไปป่ะเดี๋ยวผมลดเสียงลงนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่ครับเด้งไปสิลูกไม่เด้งว่ะเอาไงดีเอาไงดีเอายังไงไป12ดีกว่าไปข้างหลังดีกว่าเนาะ ถือว่า 70% เนี่ยออกโคตรบ่อยนะ นี่ครับ เด้งไหม สวยนะครับเหมือน skill บอลทองจะออกอยู่หรือเปล่านะครับ เอาไม่ออกเหรอ ไปไหนดีนะไปไหนดีนะไปที่3ดีไหมนะ ไปที่3ดีกว่าเนาะ อ่ะได้5โอเคไม่เป็นไรนะครับถือว่าก็สวยงามอยู่นะครับ นี่กลับเมืองออกไหมไม่เหมือนจะไม่ออก วางกับดักสปริงวางไว้ตรงนี้ก่อนโอ้โห แม่งปืนมันออกทุกดอกเลยเว้ยเฮ้ย เนี่ยครับ ไม่เป็นไรนะครับเราจะมาตกให้ปืนมันหายอยู่ นะครับแลนขุดออกนะครับ ผมโดนดูด อ๋อมันก็เล่นเป็นสายเซตดูดเหรออ๋อไปเล่นเป็นเซตดูดแล้วก็เด้งมาหาเรา ก็ได้อยู่ เนี่ย ก็ได้อยู่เนี่ยแต่เด้งมาหาเราก็ทำอะไรเราไม่ได้ปะ ก็ทำอะไรเราไม่ได้เนี่ยโอ้โหหมดแล้วกูหมดแล้วหมวกกูหมดแล้ว ไอ้ชิบหาย จะโดนดูดแล้วเนี่ยไปลงเกาะไป ยังไม่ไปลงเกาะอีกเหรอมึงเบิ้ลได้กี่ครั้งวะเนี่ย มันเบิ้ล2 ครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อเรียบร้อยผมโดนดูดเลย ไอ้สัส นี่ครับ เอาไป มึง โอ้โหดูดิปืนแม่งออกทุกหลังอ่ะ ไอเวน นี่จะเล่นตัดเมืองเราหมดเลยเหรอนี่จะไม่ให้เราเล่นเลยเหรอพี่ ใจเย็น เนี่ยครับใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ขอไล่เตะมึงก่อนแล้วกันเนี่ยครับทุกคน ขอไล่เตะเขาหน่อย เนี่ยครับ เตะไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับมันตัว dark ปะdark เว้ย เอาไงดีวะ อ่ะมาไปที่หลังไปข้างหลังดีกว่านะครับไปที่10เนี่ยครับ แล้วมึงไป12หาเตี่ยมึงเหรอ คือ มึงก็จังไรเกินเนี่ยไปที่8ก่อน โอ้โหไอชิบหายเอ้ย ดับไฟไปเนี่ยครับ เอากับดักสปริงวางไว้ไหนดีวะ ไม่เป็นไรเขาดูดไม่ถึงเราเนี่ยครับ ก็วางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วกันเนี่ย ชิบหายมีบัตร 100% ด้วย อ้าว ไอเวน เบิ้ลสองแล้วเบิ้ลสองแล้ว ดูดกูดีนี่ ถ้าโดนดูดที่ตายเลยนะ ว่าเรากู้ไปแล้ว เรียบร้อยกูดีนะกูมีไอ้นี่อยู่กับดักสปริง <laughs> ดีนะพี่กับดักสปริงอยู่ตั้งแต่เป็นตัวกับดักสปริงพอดีมันเด้งใส่กับดักสปริงของผมเองกูแตก
ไม่นะ
เอ้ยไม่เป็นไรเว้ยไม่แตกเว้ย เรามี skill อะไรเราออกวะ ไม่รู้อะ อะไรออกก็ไม่รู้ เนี่ยไปที่ด้านหลังต่อนะครับผม กูจะได้เตะมึงคืนอ่ะมึงมีปัญหาปะล่ะไอ้สัตว์มึงมีปัญหาปะเนา
เสี่ยงดวง
มีปัญหาปะล่ะมีปัญหาควยอะไรล่ะครับ ควยอะไรอ่ะควยอะไรอ่ะ ควยอะไรเรา ดูดไม่ออกอีก วางกับดักสปริงหน่อยเถอะมานี่มานี่มาให้พี่ตบซะดีๆ เบิ้ลสองไปแล้วแต่ว่าลืมไปหรือเปล่าว่าไม่มีตังค์ <laughs> เอ้ยมันลงวันนี้เมืองมาได้ตังค์ไอ้สัตว์ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ยไต้ฝุ่นไต้ฝุ่นเฮ้ยมึงตายเองนั่นอ๋อมีบัตร 100% อีกไอเวน แล้วเบิ้ลสี่ไปอีกหนึ่งทีเป็นยังไงเล่า
เสี่ยงดวง
หุยมันมีเกาะมันมีเกาะชิบหายแล้วทุกคน
6
แล้วมันจะโดดมาหาอีกเราอีกแล้วมันจะโดดมาเมืองมันอีกแล้ว มึงจะดูดกูให้ได้เลย เรียบร้อย เรียบร้อย
เสี่ยงดวง
เนี่ยไม่แตกก็คางเหลืองจังหวะนี้
เสี่ยงดวง
โอ้โห200กว่าบีไอ้เหี้ยตายแล้วจังหวะนี้ไม่ได้จะรอด โอ้โห มึงยังได้ทอยลูกเต๋าอีกอยู่เนาะ ชิบหาย โอ้ โอเบเจ้าจอส
เสี่ยงดวง
<laughs> มึงไม่ต้องทอยแล้วไอ้สัตว์กูตายแล้ว แต่ก็เห็นคนเอามาเล่นบ่อยนะเนี่ยไอ้ดาร์คแฮนชัยยองเนี่ยเหมือนจะมี buff หรือเปล่าคนเลยจับมาเล่น buff เพี้ยอะไรวะลืมแล้ว buff มันอะไรวะผมลืมไปแล้ว ช่างหัวมันเถอะนะครับ เรียบร้อยตายเลยเนี่ยครับใส่กับดักสปริงมาเนี่ยไม่ได้ใช้เลย โดนดูดขังนะครับโดนเตะโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับโอเคนะครับขอไปเกมที่2แล้วกันนะครับผม ไปต่อไปต่อ ไปต่อจะรออะไรล่ะครับ ผมขาวๆนี้ดูเหมือนแก่ลงหรือเปล่า <laughs> บอกว่าเน้น victory ด้วยนะไอสัตว์ skill มึงเน้น victory เหรออีเวน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไอคนบอกว่าเน้น victory นี่ก็ส้นตีนเนาะ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
แม่ง skill มึงมาแบบล้มชัดๆอีชิบหาย นะครับซึ่งเป็น skill โหดของน้องเลยนะครับ skill นี้นะครับผมก็ทอย4ไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอแบบเน้นเมืองแพงๆไว้ก่อนนะครับ skill บอลทองเราไม่ค่อยออกเลยอ่ะแต่ต้อง 45% นะเฮ้ย ออกให้พี่หน่อยก็ได้มั้งนะครับ 45% จะไม่เอาอ่าวอะไรเลยเหรอ เบิ้ล4ไปก่อนได้ไหม ไม่ได้เบิ้ลก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ยังได้ใจก็พอนะครับ <laughs> จริงๆถ้าอยากให้เมืองมันคูณแพงๆอ่ะ ใส่เป็นแปลนเรือโจรสลัดมาได้ก็ได้
6
อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศผู้ผิด อันนี้มันเป็นเรือโจรสลัดนะครับ แม่งชื่อมันก็คล้ายๆกันนะครับ อาจจะเรียกผิดไปบ้างต้องขออภัย แต่อันนี้มันเปอร์เซ็นต์เยอะไง ผมเลยใส่เป็นตัวนี้มาแทน ชึบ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 ยังไง จะไปไหนจ๊ะ เอ้
แลนด์มาร์ค
อ๋อ ก็การนี้ก็ไม่จำเป็นต้องแบบใส่พวกว่าตกเมืองได้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เพราะว่ามันมีเพิ่มเงินในตัวอยู่ถ้าเรามีเมืองนะครับ
แล้ว
เห็นไหมก็เมื่อเริ่ม turn โหเห็นไหมได้ต้องมาต้อง 16M นะเฮ้ย ไม่ใช่น้อยๆนะ
4
โอ้โห มันก็ไม่เบิ้ลให้นะหน่อยเนาะ โอ้โห 70% ผ่านไป นี่ครับ double 2ด้วย ฉันจะมาแพ้ไก่กาละเล่แบบนี้มันไม่ใช่นะเพื่อน
10
เหมือน 70% เราไม่ค่อยออกเลย <laughs> 70% เราเหมือนจะเงียบๆอยู่นะ เฮ้ย ออกหน่อยเพื่อน จะขอเตะมาหน่อย ขอเตะมาหน่อย ขอเตะมาหน่อย ขอ10กับ12แล้วกันนะครับผม ไป 12 ไป โอ้โห
เสี่ยงดวง
พายุไต้ฝุ่นเหรอ ไต้ฝุ่นเหรอ ไปพัดพามันไปนี่ครับ ขอบดักออกหน่อยดิ
ไม่นะ
กับดักจะออกเปล่าวะ
แลนด์มาร์ค
กับดักออกหน่อย จะเอามาวางช้อน กับดักออกไหม ไม่ออก เสียดายว่ะ ที่ผมใส่กับดักมาเนี่ยเพื่อมาวางไอ้ช้อนเขาด้วยนะครับ เขาจะได้ไปตรงที่เมืองแพงของเรานะครับ เพราะว่าเรามีทั้ง skill ดูดนะครับ ดูดขัง แล้วก็มีเตะด้วยนะครับ เวลาไอ้นี่กับดักมันออก เราจะได้วางช้อนไปเมืองแพงของเรานี่ครับผม เผื่อมันเตะไปมั่วซั่ว เตะไปกงไปเกาะอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เอาดิเพื่อน รอช้าอยู่ใหญ่เล่า เจ้ารอข้าฆ่าเจ้าเหรอ ถ้าเจ้าไม่ฆ่าข้า เขาจะฆ่าก็ฆ่าเจ้า โอเคปะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ออกดีเหมือนกันนะครับเนี่ย หมายถึงว่า skill ฝ่ายตรงข้ามอะนะ <laughs> เฮ้ย บอลทองเองต้องมาแล้วเพื่อน นี่มึงทอยต่ออีกแล้ว ทอยต่อไปอีกหนึ่ง step โชว์พี่ไปสิ นั่นไง
แลนด์มาร์ค
พอพูดมาปุ๊บมันก็จัดให้ปั๊บ <laughs>
ตาฉันแล้ว
เอาเหรอไม่ได้ทอยต่อเหรอ อ่ะผลทอย6ด้วยกันนะครับผม เบิ้ลให้หน่อย
6
โหไม่เบิ้ลวะไม่เป็นไรนะครับ อ้าว เราจะมาตรงนั้นดีกว่า ไปยังพื้นที่ของเรานะครับ ขอดูหน่อยเถอะเพื่อนมา ไม่ออกว่ะ เราจะไปตรงไหนดีอะทุกคน มาตรงนี้ดีกว่าก็ได้มั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
อะไรวะทำไมมันขึ้นเป็น 50% วะ จริงๆมึงต้องเพิ่มเป็น55ไม่ใช่เหรอ
ยอด
ทำไมมันบอกว่า50 skill บัตรเชิญนี่ อะไรของมันวะเฮ้ยมึงต้องเพิ่มเป็น55นะพี่ เพิ่มมา 50% นี่มึงหลอกดาวหรือเปล่าเนี่ยนะ คุณหลอกดาวหรือเปล่า ไอ้เหี้ย มันไม่แสดงผลคุณต้องเพิ่มเป็น55ดิครับโอ้โหคุณหลอกดาวแล้วไอ้เหี้ยมึง 45% หรือเปล่าไอ้สัส
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยขอเตะมึงหน่อยเพื่อน ขอเตะหน่อยได้ไหม ขอเตะหน่อยได้ไหม
7
พอดีว่าพี่ข้องใจอะน้องพอดีว่าพี่ข้องใจอะน้อง ผมก็จะมาตรงไหนดีนะ ตรงไหนดีนะมาตรงนี้แล้วกันเอ้าดันเลือกไปในแถวเลือกผิดเลย เสียดายว่ะ โอ้พลาดเลยพลาดเลย นะครับเล่นแปลนนี้เมืองจะคูณช้าหน่อยนะครับต้องเล่นแนะนำให้เล่นแปลนเรือนะครับ เอาโอ้โหเรียบร้อยมันเอาดุมดำวางไว้นะครับ แนะนำให้เล่นแปลนอวกาศพูดผิดจะไปแปลนเรืออีกแล้ว ถ้าผมเล่นแปลน อวกาศนะป่านนี้นะครับบอกเลยว่ามึงตายแน่ๆนะครับ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
เฮ้ยไม่ผุดเลยผุดหน่อย ไม่ผุดโชว์เขาเลยวะ มันวางไว้อีกแล้ววะ ไอ้ชิบหายมึงวางไว้อีกแล้วเหรอฮะ มึงวางไว้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเร็วดิพี่
Double 10
ผมรอพี่อยู่นะครับเนี่ย ตกจะไม่มีเงิน 39M แล้วเนี่ย ว่ายังไงครับพี่ ว่ายังไงครับพี่พี่จะดูดผมหรอพี่มีจี้ดูดหรอ
ตาฉันแล้ว
กูเล่นกับมึงนานเกินไปแล้วนะเนี่ยเฮ้ย มันเสียเวลาการทำมาหากินของพี่นะเนี่ย11ไปน้อง
11
มาที่ปัดเชิญเนี่ย อะไรวะ 50% อะไร 50% มันออกอะ แต่บัตรเชิญออกอยู่นะ แล้วเปอร์เซ็นต์มึงอะไรขึ้นวะอะไร 50% คืองงไง ไอ้เวร มาตรงนี้ ไม่รู้จะไปตรงไหน ขอไปตรงกลางใจได้ไหม เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ
3
อยากมาหาพี่ก็ไม่บอก
สร้างแลนด์มาร์ค
ออกหน่อยดิ skill เพื่อนเตะหน่อยขอเตะหน่อยขอเตะหน่อยขอเตะหน่อย ขอเตะมันหน่อยขอเตะมันหน่อยโอ้ไม่ออกอ่ะ เอาไงดีวะ ไปที่12ดีกว่าเนาะ มันเปลี่ยนหลุมแล้วเว้ยทุกคนมันเปลี่ยนมา
12
<laughs> ไว้ที่5แทนแล้ว ไปหน้าหลังออกนะครับผมก็จะทอยไปที่12นะครับ เพื่อที่จะดูดมันนั่นเองนะครับผม
12
เสียดายว่าไม่ได้ใส่เป็นอวกาศมานะครับไม่งั้นได้คูณบ่อยๆรัวๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย แป๊บเดียวคูณ80แล้วเนี่ยนะครับ ขอเชิญหน่อยแล้วกันนะครับมันเสียเวลาไงมันเสียเวลาไง เราเอาสู้ต่อไหมหรือยังไงเอาล้มละลายซะงั้น เนี่ยเดี๋ยวรอบนี้ผมเปลี่ยนเป็นแปลนเรือดีกว่านะครับ มันจะได้แบบคูณเยอะๆแบบสะใจหน่อยนะอันนี้มันแบบคูณแบบกิ๊กก๊อกเกินเฮียคูณช้าเกิน เนี่ยครับเรามี skill บอลทองมันจะได้คูณไวๆไง ไหนว่าแปลนเรือผมอยู่ไหนวะ แปลนเรืออวกาศผมอยู่ไหนวะ นะครับ อันนึงเรืออวกาศอันนึงเรือโจรสลัดเนี่ยครับก็มีหลายเรือซะเหลือเกิน เนี่ยครับต่อไปก็คงมีเรือไททานิก โอเคเนี่ยไปต่ออีกเกมนึงแล้วกันนะครับผมทุกคนไป เนี่ยครับจัดไป3เกมเนี้ยแบบจะแบบเกมนี้จะได้แบบล้มแบบหนักๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ เกมเมื่อกี้มันแบบ ไม่ค่อยหนักเลยอ้าวเจอกับน้องเลอสบังนี่ครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
เราจะโดนน้องเลอสบังวิกก่อนไหมเนี่ย
ต้อนรับเข้าสู่
เล่นดีๆนะอย่าโมโหไม่เคยโมโหครับ
4
เราจะไปในแถวนะครับผม
จะย้าย
เขาไม่มีของกันตายอะไรเลยนะทุกคน เขามีแค่ jetpack โล่เว้ยที่เป็นกันตายของเขาอ่ะ
10
เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไล่ถลุงนะถ้า jetpack โล่ไม่ออกนี่คือ
จะย้าย
มีเสร็จแน่นะครับเพราะว่าเขาใส่เป็นของกันวิกมาแทนนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก้าวไป โอเคนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม
สร้างแลนด์มาร์ค
หรือจริงๆถ้าใครอยากได้แบบ ดอกเดียวจบอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยต้องใส่มาเหมือนผมก็ได้นะ อยากได้แบบ turn เดียวจบว่าเนี่ยใส่เป็นเรืออวกาศแล้วก็เป็นพวกหมีโจรสลัดพวกอะไรนะ ปืนฟองสบู่ปีศาจอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเชิญได้ก็แบบแต่นั้นมันจะแบบค่อยรอเชิญอย่างเดียวไง
12
นะครับผมเลยไม่ชอบผมเลยอยากแบบได้ทั้งเชิญทั้งแบบเตะทั้งดูดอะไรประมาณนี้มันจะได้แบบ มีทางเลือกให้เราหลายๆทางนะครับ
7
เขามีโล่อะเฮ้ย แต่เหมือนซองเขาจะไม่ออกนะครับซองผ้าป่าเขานะครับช่วงนี้ก็งดนะครับงดผ้าป่านะครับเพราะว่าโควิดนะครับ <laughs> แล้วยังไง เฮ้ยไป12ดีกว่าวะ
แลนด์มาร์ค
เฮ้ยหรือจะไปเฮ้ยมัน
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยมันต้อง12แล้วว่ะจังหวะนี้ มันต้องไป12แล้วว่ะโอ้โหไม่เป็นไรเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย มาหน่อยเรามาตรงนี้ขอเชิญออกหน่อยเชิญออกไหม 65% เอาเดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า อ้าววางถูกที่ด้วยมึงกล้าเด้งมาหากูเปล่ามึงเด้งมาสิ
9
เด้งมามึงโดนนะเว้ยกูบอกเลย
ตาฉันแล้ว
jetpack คิดว่า jetpack น้องทำอะไรพี่ได้หรอ เราจะไปที่9กันนะครับทุกคน อ่ะเอาไปที่10หรอโอเค10ก็10นี่ครับไม่เป็นไร ครับ นั่นแหละชอบนั่นแหละพี่ชอบเตะไปเตะไป เตะไป เรียบร้อยเป็นยังไงเรา700กว่า M บอกแล้วว่าถ้าเล่นแผ่นนี้มันจะคูณไวนี่ครับ
12
เฮ้ยมัน จะลงซองได้แล้วน่ะมันลงซองได้แล้วน่ะชิบหาย
8
เดี๋ยวมันจะวิกผมอะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยจะวิกผมไม่ได้นะผมขอเตะก่อนแล้วกันเนี่ยครับ ขอเตะหน่อยขอเตะหน่อย ขอเตะหน่อยได้ไหมล่ะ มือเตะไปตรงไหนวะไอ้วิ
ตาฉันแล้ว
ผมจะไปที่ตรงไหนดีวะ เฮ้ยถ้าเราไม่มา5เนี่ยเราอาจจะโดนได้นะ เราอาจจะโดนได้เราต้องกันเขาก่อนนะครับทุกคนเราต้องกันเขาก่อนนะครับ ไปยังพื้นที่ของฉันนะครับผมไม่เร็วอะครับ ผมจะไปแบบช้าๆอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อมัน มาตรงนี้เพื่อน มาตรงนี้โอ้โห ชิบหายนะครับเรียบร้อยเลยกูแพ้ซ้ำบักสันดาน มึงมาออกหาหัวควยอะไรเนี่ย แล้วไม่ต้องส่งหรอกติ๊กเกอร์นี่ครับ <laughs> มึงง่ายเกินไปหรอเมื่อกี้มึงยังเกือบแพ้กูเลยนะ
ชนะแล้วเชียว
ไอ้สัตว์ จุดจุดจุดนี่ครับก็หลักๆ skill ก็ประมาณนี้นี่ครับส่วนมากผมเล่นเนี่ยจะโดนเขาวิกซะมากกว่า <laughs> เวลามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะโดนแต่เขาวิกซะมากกว่า โอเคนี่ครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าแม่มดจิ้งจอกขาวผมก็รู้สึกว่าน้องโอเคนะในแบบการันตีนะครับในความสามารถของน้องนะครับก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้แบบ เราเสียเพชรทิ้งไปเปล่าๆอะไรประมาณนี้ก็ถือว่า skill ของน้องก็เล่นได้เลยนี่ครับ ความโหดนี่ในการันตีเนี่ยผมแบบในพวกการ์ดการันตีเนี่ยผมว่าการ์ดนี้น่าจะดูดีสุดแล้วนะในแบบที่มีการันตีมาเลยนะ มั้งนะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วครับ